สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่กับ คันนี้ เหมือนเดิมนะครับ เพชรทองคำ คือเรื่องของเรื่องพี่แกมาจากลพบุรีนะครับมาทำงานที่ร้อยเอ็ด ทีนี้พี่แก เลยหาเครื่อง ว่าจะไปใส่รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องเก่าเป็นเครื่องแดวู ดี แอล ศูนย์แปด นะครับพอดีแกอยากเปลี่ยนแกก็เลยแวะ มาถามที่ร้านนะครับว่ามีไหม แกก็ขับมานะครับขับมาในนี้รถแกเลย ไปไม่ไหวครับผม วันนี้เลยจะเอาเครื่องกลับ ด้วยเลยเนี่ยเราจะทำการ เอายัดใส่ข้างหลังนะครับแล้วก็ เลื่อนเลื่อนไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวมาถามพี่แกครับว่าแก รู้จักร้านเราได้ยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวไปถามพี่แกเลยครับผม อ่านี่ครับ พี่แกเลือกตัวนี้ครับเป็นตัว อี พี ร้อยครับ ใจแกก็ว่าอยากได้ตัวนี้ครับแต่ทุนไม่ถึงครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ตัว พี โอ เก้า นะครับ P พี โอ เก้า ยังว่างนะครับผมยังไม่มีเจ้าของนะครับ อ่านี่นี่พี่ครับอ่ะอันนี้รู้รู้รู้จักร้านน้ำอย่างครับผม
ทำเอ่อโซเชียลนี่แหละ
บ่ครับน้ำแฟนเพจบ่
แฟนเพจนี่แหละ
โอ้ครับผมพอดีพี่เขาติดตามทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก อยู่ครับ ก็เลยมาเจอ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการยกขึ้นรถนะครับด้วยวิธีไหนเดี๋ยวไปติดตามชมต่อได้เลยครับผม
เข้าไปเข้าไป ไป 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 ไปเข้าไป ไป เข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปตรงเล็กนั่นออกได้พ่อขออยู่ไหนนั่น ขออยู่เห็นห้อง
เพชรทองคำครับมารับแล้วจะกลับไป ลพบุรีนะครับเดี๋ยวเอาคันขาวเนี่ยครับลาก คันดำกลับ โอ้ หาโชคดีครับ โชคดีโชคดีโชคดีครับผมครับผม
ดีเลยนะ